เรื่องของการแก้ปัญหาดับไฟใต้เนี่ยนะคะ ทางด้านคุณภูมิธรรมเองยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยง่าย เพราะว่าเป็นเรื่องปัญหาที่ทับถมมานาน แต่ว่าความตั้งใจร่วมกันก็คือว่าต้องการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เพื่อประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆที่ดี ลักษณะนี้ก็มีหลายเรื่องที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ค่ะ
การคุยกับมาเลเซียมันคุยตั้งแต่ท่านอันวามานี่ก็ต้องคุยหมดแล้วแล้วปัญหาหลักอันหนึ่งก็ต้องปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งผลการประชุมได้คุยกันระหว่างท่านนายกของเรากับท่านนายกของมาเลเซีย ก็เป็นไปด้วยดีความสัมพันธ์ดี3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ concern ด้วยกันว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนส่วนหนึ่งที่เราอยากจะทำให้มันยุติซึ่งเรารู้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ทำง่ายเพราะเป็นเรื่องที่ทำทับถมมานานแต่ว่าความตั้งใจจะร่วมกันทำงานและความตั้งใจที่จะร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นความต้องการที่ตรงกันและก็เป็นประโยชน์ร่วมกันของสองประเทศเพราะนั้น ตรงนี้ก็คิดว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
นี่ค่ะก็เป็นทางเลขาธิการสภาความมั่นคงนะคะที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางท่านอันวา
อืม
อิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
ครับ
และประธานอาเซียนปัญหาหลักๆเลยก็คือการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็เป็นการพูดคุยระหว่างท่านนายกทั้งสองประเทศด้วยค่ะ
อืม ครับ